คนลาวดราม่างานประกวด Miss Grand International 2022 พอมิสแกรนด์ลาวบ่เข้าฮอบ top 20 กลายเป็นกระแสฮ้อนแฮงในฝั่งสปป.ลาว หลังดีน่า พุทธสวรรค์ วงคำซาว ตัวแทนสาวลาวในการประกวด Miss Grand International 2022 ที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย ที่ว่าได้ว่าดีน่าคือตัวเต็งของการประกวดในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ เพราะทั้งงาม มีเสน่ห์ เก่ง ภาษาอังกฤษเป๊ะทุกคำ และพร้อมนั้นการตอบคำถามหรือการสัมภาษณ์ก็ตอบได้ดีเลิศ พร้อมทั้งมีกระแสฮ้อนแฮงเป็นที่เว้าถึงบ่เพียงแต่ในประเทศลาว แต่ยังรวมถึงสื่อต่างประเทศที่ได้อวยดีน่าตัวแทนสาวลาวที่อย่างน้อยต้องได้ติด top 20แน่นอน แต่สุดท้ายในรอบการตัดสินดีน่าก็บ่สามารถผ่านเข้ารอบ top 20 คน จึงเฮ็ดให้ประชาชนลาวทั่วประเทศพากันผิดหวัง เพราะคนลาวทุกคนเห็นถึงความสามารถของดีน่าที่สามารถไปถึง top 20แน่นอน ด้วยเหตุนี้เองจึงเฮ็ดให้คนลาวสงสัยและตั้งคำถามว่า หรือนี่จะเป็นการตั้งใจเตะดีน่าออกไปย้อนเด่นเกินไป ซึ่งในขณะเดียวกันก็ได้มีคอมเมนต์ของคนไทยที่เพิ่นได้ข้อมูลจากวงในว่า เห็นนักข่าววงในล่มกันว่าที่ปัดน้องดีน่ามิสแกรนด์ลาว 2022 ปีนี้ตกรอบทำอิฐย้อนย่านว่าถ้าน้องได้เข้ารอบ top 20คนสุดท้าย เผลอๆอาจจะทะลุฮอด top 10 หา top 5เลยก็ว่าได้ย่านน้องดีน่าไปยืนฟาดกับสาวไทย อิงฟ้า แล้วประเด็นคือน้องดีน่า speech ดีหลายเว้าเก่งแฮงย่านว่าถ้าน้องดีน่าได้จับไมค์ก็คงจะเด่นเกินหน้าเกินตา ก็เลยตัดตัวเต็งอย่างน้องดีน่าออกแล้วเอากัมพูเชีย ไทย ฟิลิปปินส์เข้ารอบแทน เพื่อบ่ให้น้องดีน่าเข้ารอบ หรือเว้าง่ายๆ ประมาณว่าตัดต้นทางเพื่อกันไว้ก่อน อีหยังประมาณนี้ แล้วให้ไทยเข้ารอบแทน จังใดก็เสียใจนำเด้อพี่น้องชาวลาวบ่ฮู้ว่ากรรมการปีนี้คิดอีหยังอยู่ เป็นหยังคือบ่เอาลาว ทั้งที่น้องก็บ่มีจุดบกพร่องอันใดเลย อย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าของมิสแกรนด์แม่นคนไทย พีนวัฒน์ โดยเหตุนี้เองจึงเฮ็ดให้คนลาวค่อนข้างมั่นใจว่าสาเหตุที่ดีน่าถูกเตะออกเพราะย้านดีน่าเด่นเกินหน้าเกินตาสาวชาติอื่น โดยเฉพาะมิสแกรนด์ไทย อิงฟ้าที่เว้าภาษาอังกฤษยังบ่เก่งเท่าที่ควรถ้าเทียบกับน้องดีน่า
You can make love.
แต่ได้เข้ารอบถึงห้องอันดับ2มาฮอดนี้เฮามาลองฟังคำคิดคำเห็นของคนลาวว่าคนลาวจะคิดแนวใดกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งคอมเมนต์ทำอิฐได้กล่าวว่า ถ้าดีน่าเป็นคนไทยคือสิได้เข้ารอบ ຕາບໃດທີ່ເຈົ້າຂອງເວທີຍັງເປັນຄົນເກົ່າ ລາວເຮົາຄົງບໍ່ໄດ້ຕິດ top ດອກ. ກຳມະການບໍ່ຍຸຕິທຳ ລຳອຽງ ບໍ່ເບິ່ງຕາມຄວາມສາມາດ ເປັນຕົ້ນກະອີຕາ ນະວັດຫັ້ນແຫຼະ ດັນແຕ່ຄົນຕົວເອງຈົນບໍ່ມື່ນຫູມື່ນຕາ. ເຂົາຢ້ານລາວເຂົ້າໄປແລ້ວຈະຕອບຄຳຖາມໄດ້ດີ. ເບິ່ງແມ້ ສົມບູນແບບທຸກຢ່າງ ຍັງບໍ່ເຂົ້າ top. ຄັນເປັນແບບນີ້ ປີໜ້າຈິ້ມໃຜໄປແລ້ວກະແລ້ວ ເສຍດາຍຂອງ ເວທີຂາຍຂຳ. ທີ່ຈິງ ດີນ່າຈະໄດ້ເຂົ້າ top 20 ແລະ top 10 ແຕ່ທາງກອງຢ້ານນ້ອງດີນ່າຄົນເກັ່ງຂອງລາວເຮົາຍາດຊີນ ເພາະ English ເກັ່ງເກີນ ແລະຕອບຄำຖາມກະເກັ່ງ ເພິ່ນເລີຍຄັດອອກ. ແຕ່ນ້ອງດີນ່າກະໄດ້ໃຈຄົນລາວທັງປະເທດ. ໂອ້ຍ ບໍ່ສົມມົງເລີຍ ອິງຟ້າຫັ້ນນະ. ລາວເຮົາພາສາອັງກິດຍັງແຂງແຮງກວ່າ ບາດຜູ້ເກີະໆເກິມໆພັດໄດ້. ໂອ້ຍ ຫຼິ້ນເສັ້ນຕິບໍ ປັນຍາອ່ອນໂຄດ ແຕ່ບໍ່ຍຸຕິທຳ ງຶດໆ ກູເບິ່ງກຳມະການຕາບອດສີ ສະໝອງອັກເສບແນ່ນອນ. ປະເທດບໍ່ລວຍ ຕໍ່ໃຫ້ເກັ່ງສ່ຳໃດກໍບໍ່ຢູ່ໃນສາຍຕາເຂົາ ເມື່ອຍ. ຕອນປະເທດລາວສົ່ງຄົນບໍ່ເກັ່ງພາສາໄປປະກວດ ບໍ່ເຂົ້າຮອບຍ້ອນພາສາບໍ່ເກັ່ງ ອັນນີ້ກໍເຂົ້າໃຈ. ບາດສົ່ງຄົນເກັ່ງພາສາໄປກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຮອບ. ຕັດພາບມາທີ່ໄທ ຄົນບໍ່ເກັ່ງພາສາໄດ້ຮອບ top 2 ແລ້ວຍ້ອງກັນວ່າ ນາງບໍ່ເກັ່ງພາສາ ແຕ່ນາງມີຄວາມພະຍາຍາມ. ໄອລະປວດຮາກເດ. ງານນີ້ປະກວດລູກເຈົ້າແຂວງກັບລູກເຈົ້າເມືອງ.
ມາຮອດນີ້ວິດີໂອຂອງເຮົາກໍສິ້ນສຸດລົງແລ້ວ. ສຳລັບໃຜທີ່ມັກວິດີໂອນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ແລະ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຂ່າວສານທີ່ໜ້າສົນໃຈໃນວິດີໂອຕໍ່ໄປ. ຂໍຂອບໃຈທີ່ຮັບຊົມ.